เลือกให้ ALESE ดูแลผิวหน้าของฝน เมื่อก่อนเนี่ยฝนก็มีปัญหาริ้วรอยฝ้าผิวแห้ง แต่ว่าพอได้มาเจอ ALESE แล้วเนี่ยผิวแลดูเรียบเนียน ริ้วรอยต่างๆ ก็แลดูจางลง เขานำเข้าจากเกาหลีนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวนี้เขาจะเป็นเซรั่มและน้ำตบในตัวเดียวกัน เขามีสารสกัดมากกว่า สิบหก ชนิดนะคะ เขาจะมีส่วนช่วยบำรุงผิวให้เรียบเนียน แลดูสว่างกระจ่างใสตามด้วยครีมน้ำมันม้า
ครับ
ซึ่งเขาจะมีสารสกัดมากกว่า ยี่สิบสอง ชนิด ทั้งหมดนี้เขาจะมีส่วนช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูชุ่มชื้น ริ้วรอยต่างๆ ก็แลดูจางลง ใช้คู่กันแล้วเนี่ยก็จะได้รับการบำรุงอย่างครบสูตร ผลได้มาคืนแรกพอตื่นเช้ามานะคะ รู้สึกเลยว่าหน้าที่เคยแห้งเนี่ยมันดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้น ใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผิวที่หมองคล้ำมันดูเรียบเนียนดูสว่างกระจ่างใส นอกจากฝนใช้แล้วยังมีคุณศรีริต้า คุณตุ๊กชนกวนาน ALESE เขายังได้รับรางวัลจากนิตยสาร The Clio นะคะ รางวัล Best Bid and Product Award แล้วก็ได้รับรางวัลจากนิตยสาร Lip ด้วย